นิทานพื้นบ้านไทย เรื่องตำนานขนมครก รู้หรือไม่ว่าขนมครก สูตรขนมไทยของเรานั้น มีเรื่องเล่าเป็นตำนานขนมครกด้วย เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งนิทานพื้นบ้านไทย อยากรู้กันบ้างไหมล่ะคะว่าขนมอร่อยหอมหวานหวานแบบนี้จะมีเรื่องราว ความเป็นมาแสนหวานเหมือนขนมหรือไม่ ถ้าอยากรู้เชิญติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ไอ้กะทิหนุ่มน้อยแห่งดงมะพร้าวเตี้ย แอบมีความรักกับหนูแป้ง สาวสวยประจำหมู่บ้าน ซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของผู้ใหญ่บ้าน ทั้งคู่เจอกันวันลอยกระทง และสัญญาต่อหน้าพระจันทร์ ไม่ว่าข้างหน้าแม้จะมีอุปสรรคขวางกั้นเพียงใด ทั้งคู่ก็จะขอยึดมั่นความรักแท้ที่มีต่อกัน ชั่วฟ้าดินสลาย ไอ้กะทิก้มหน้าก้มตาเก็บหอมรอมริบเพื่อหาเงินมาสู่ขอลูกสาวจากผู้ใหญ่บ้าน แต่กลับถูกปฏิเสธ แถมยังโดนผู้ใหญ่ส่งชายฉกรรจ์พร้อมอาวุธครบมือมาลอบทำร้าย แต่ไอ้กะทิก็ไม่ว่าอะไร มันพาร่างอันสะบักสะบอมกลับไปบ้าน นอนหยดน้ำข้าวต้มอยู่ซะหลายวัน แต่ใจยังตั้งมั่นว่าวันหน้าจะมาสู่ขอหนูแป้งจนกว่าผู้ใหญ่จะใจอ่อน ไอ้กะทิก็พังพินาศเมื่อผู้ใหญ่ยกแป้งลูกสาวคนสวยให้แต่งงานกับปลัดหนุ่มจากบางกอก ไอ้กะทิรู้ข่าวจึงรีบกระเสือกกระสนหมายจะมายับยั้งการแต่งงานครั้งนี้ ซึ่งผู้ใหญ่ก็วางแผนป้องกันไว้แล้ว โดยขุดหลุมพรางดักรอไว้ แต่แม่แป้งแอบได้ยินแผนร้ายเสียก่อน จึงลอบหนีออกมา หมายจะห้ามหนุ่มคนรักไม่ให้ตกหลุมพราง คืนนั้นเป็นคืนเดือนแรม หนูแป้งวิ่งผ่าความมืดออกมาดักหน้าไอ้กะทิ ไอ้กะทิเห็นหนูแป้งวิ่งมาก็ดีใจ ทั้งคู่รีบวิ่งเข้าหากัน ฉับพลันร่างของหนูแป้งก็ร่วงหล่นไปในหลุมพรางของผู้ใหญ่ผู้เป็นพ่อ ต่อหน้าต่อตาไอ้กะทิ อารามตกใจ นายกะทิก็รีบกระโดดตามลงไปเพื่อช่วยหนูแป้ง อารามดีใจ สมุนชายฉกรรจ์ของผู้ใหญ่บ้านซึ่งแอบซุ่มอยู่ ก็รีบเข้ามาโกยดินฝังกลบหลุมที่ทั้งคู่หล่นลงไป เพราะคิดว่าในหลุมมีเพียงไอ้กะทิคนเดียว รุ่งเช้าผู้ใหญ่บ้านสั่งให้ขุดหลุมเพื่อดูผลงาน แทบไม่เชื่อสายตาเบื้องล่าง ปรากฏร่างของไอ้กะทิ กองกอดทับร่างหนูแป้งลูกสาวของตน ทั้งสองนอนตายคู่กันอย่างมีความสุข เมื่อรอยยิ้มถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตา ผู้ใหญ่บ้านรำพึงต่อหน้าศพลูกสาวว่า พ่อไม่น่าคิดทำลายความรักของลูกเลย ตั้งแต่นั้นมาอนุสรณ์แห่งความรักที่กระทำสืบต่อกันมาจนเป็นประเพณี ทุกแรมหกค่ำเดือนหก ชาวบ้านที่ศรัทธาในความรักของไอ้กะทิกับแม่แป้ง ก็จะตื่นตั้งแต่เช้ามืดเพื่อเข้าครัวทำขนมที่หอมหวาน ปรุงจากแป้งและกะทิ บรรจงหยอดลงหลุม พอสุกได้ที่แคะจากหลุม แล้วนำมาวางคว่ำหน้าซ้อนกัน เป็นสัญลักษณ์ว่าจะได้อยู่ร่วมกันตลอดไป ขนมนี้จึงถูกเรียกขานกันในนามขนมแห่งความรัก หรือขนมคนรักกัน ต่อมาถูกเรียกย่อๆว่าขนมครกนั่นเอง ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนายธรรมะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ